เฟรดดี้โทษที โอ้เฮ้ยหวัดดี ผมอ่ำนะ ก่อนที่ผมจะพูดอะไรเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูบางสิ่งบางอย่างที่โคตรจะน่ากลัวเลยนะฮะ นั่นคือกดเข้ามาที่ setting คือก่อนที่ผมจะอัดเนี่ย ผมคิดว่าเสียงเพลง background มันค่อนข้างที่จะดังไปครับ ผมอยากจะลดเสียงเพลง background สักหน่อย ผมก็เจอเรื่องหลอนเกิดขึ้นครับ ทำไมเสียงยังเท่าเดิมวะ โอเค <laughs> แซวพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ และนี่ก็คือ Final Night นะครับผม ตามที่ผมรู้มานะครับ Final Night เนี่ยมีทั้งหมด 4 ภาคแล้วนะครับผม และภาคแรกที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็นภาคเกริ่นนำในเรื่อง หรือก็คือ Prologue แหละครับ Prologue นั่นก็หมายถึงในเรื่องเกริ่นนำนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไปดูหลาย channel มานะครับ ที่เขารีวิวว่าควรจะเล่น Final Night ตั้งแต่ภาคไหนเป็นต้นไปนะครับ ตามที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ หลายคนบอกว่าจริงๆให้ข้าม Final Night 1 ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นตัว demo ที่ยังไม่เสร็จดีนะครับ แล้วก็บอกว่าเกมนี้ค่อนข้าง bug ที่จะเยอะสุดๆเลยด้วย แต่ว่าผมก็ดื้อด้วยสิ อยากจะลองเล่นดูก่อนนะครับ ผมรู้ว่าเกมนี้เป็น fan-made ของ Fnaf ที่ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากใครยังไม่รู้เนื้อเรื่อง Final Night เหมือนกับผมเนี่ย ก็สามารถมาดูแล้วก็มาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับผมได้นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย
Something isn't right here.
มีบางอย่างไม่ถูกต้อง
Damn, he's here!
อะใครมาอะ
He didn't seem to like my flashlight all too much.
เหมือนว่ามันจะไม่ชอบ flashlight ของฉันขนาดนั้นนะ What ASD โอเค ASD เพื่อลุกนะครับ มันรู้ว่า you have a wet face forward again W to โอ้เล่นคล้ายๆภาค 4 เลยหรือเปล่า แต่ภาค 4 เป็นคลิก เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง พับเป็ด อะไรฮะ ยังไงอะยังเล่นไม่เป็นเลยอะ What มาถึงก็เจอพับเป็ดเลยนะ โอเค spacebar คือการโจมตีเข้าใจละ การเลื่อนมันค่อนข้างที่จะช้าครับ ดังนั้นเราต้องหันไปแบบดีๆโอเค อย่างเช่นแบบนี้ นี่ โอเค เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว ประตูซ้าย ประตูมีซ้ายขวา ด้านหน้ามีทีวีนะครับ ส่วน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทีวีเหรอ ทีวีเหรอ วิ่ง ปิด โอ้ยอะไร ผมบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ผมงงมากครับ งงสุดๆ โอเคฮะ ฟังเสียง ด้านขวา จ้าเอ๋ เรื่องส่องไฟฉายขอเป็นหน้าที่ผม พระเป็ดเกียรติไฟฉาย ซ้ายเหรอเอ้ยแปลว่าตะกี้ผมคิดว่าเสียงทีวีปะโถ ไอ้แบบนี้ไม่ยากแบบนี้ไม่ยาก หรือเปล่า โอ้ยพอดีเดะเลยผมคิดว่าด้านหลังทั้งที่นาฬิกาอยู่ด้านหน้างั้นแปลว่านี่ตีหนึ่งผ่านไปแล้วป่ะ หลังเหรอ ไม่ใช่ ออกไป เฮ้ยชิบหายแล้วหลังเหรอ โอเคครั้งนี้โฟกัสครั้งนี้โฟกัส ไหนน่ะ ขวาจ้าเอ เอ้ยมันถ้าหากเราเล่นแล้วเรารู้วิธีรับมือมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ แต่ ถึงจะพูดว่าไม่ยากแต่ก็ตายมาแล้วอะ ซ้ายนะ โอเค แต่พัพเปตนี่ดูเหมือนจะพังด้วยนะครับ ผมไม่รู้นี่ ว่า ได้เลฟมาจากเวอร์ชันไหน ซ้ายเหรอ หลังอีกแล้วโอ้ โอเค มันหันไปหันมาไม่ได้เนาะมันไม่เหมือน TJOC อ่ะ โอ้โอ้ วิ่ง ไป โอ้โหยังดุเดือด ซ้าย จ้าเอ๋ตัวเอง โอ้โหมาบ่อยจัง <laughs> ขวา โอเคโอเคอันนี้ต้องไวขึ้นแล้วฮะ โอ้มาเริ่มมาถี่ขึ้น ซ้าย ไม่ชิบหายด้านหลังเหมือนเดิม ใครจะไปคิดครับว่าตะกี้ด้านหลังมันจะมาสองรอบติดกัน ไม่ตายเถอะ ไงต่อทีวีมาปะ นั่นไง โอเคคือเสียงด้านหลังกับด้านซ้ายมันจะคล้ายๆกันครับมันจะซีดๆเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องฟังดีๆฮะ นี่ไงด้านหลังแต่ว่าด้านหลังมันจะ มันต้องพูดว่ามันจะนานกว่าใช่ฮะ คือการหันหน้าผิดนี่คือเท่ากับตายครับ โอเค ด้านหลังฮะ สวย ที่สองแล้ววะ เดี๋ยวพอ วิ่งไปวิ่งกลับทำไมเนี่ย ซ้าย เอ้ย หลัง โอ้ยเดี๋ยวปิด หลังอีก โอ้ย ขนาดยังไม่เห็นตัวเนี่ย โอ้ย ติ๊กทีวีป่ะ โอเค ตีหนึ่งแล้วครับมา เรื่องจริงผ่านจอจะเริ่มจากตอนนี้แหละฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ขวาจ้ะโอเค หลัง โอเค ขวา สวย หูจะแตก สวยฮะ โอเคขวาเนี่ยฟังง่ายสุดแล้วฮะ ซ้ายกับด้านหลังเนี่ยบางทีแม่งจำ ซ้ายหลังหน้าเนี่ยบางทีมันจำสลับกันได้ครับมันเสียงซีดๆพอๆกันนะโอเคไป ขวาขวามาขวามา สวย มันไวมากเลยนะ ไป ไป ไปอ๋อมันจะมาแป๊บเดียว ขวาขวาขวา ตีสองโอ้ไวมากฮะ สวยฮะ วิ่งไป วิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีก เอาอีกเหรอ เอาอีกเอาอีกอะ เฮ้ย อันนี้กวนโอยกันแล้วนะ หลัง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  อุ้ยเกือบไม่ทัน โอ้ ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยการวิ่งนี่แหละ ขวาขวา สวย ซ้าย ซ้าย เฮ้ย กด What?
เกมบั๊กโอ้แล้ว What ตะกี้เกมบั๊กครับ บั๊กซะอยากแบบ บั๊กซะแบบ <laughs> อะไรของไฟฉายวะเนี่ย ไอ้ตาย ตะกี้เหมือน ผมจะกด spacebar ไม่ได้นะครับ แม่งอุตส่าห์ตี 3แล้วอ่ะ พระเจ้า นี่แน่ นายขี้โกงฉัน หลังมาโอเคหรือว่าผมการที่ผมเร็วแบบนี้มันทำให้บั๊กวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าไม่เร็วก็ตายอยู่ดีเปล่าวะ ไปวิ่ง ขวา สวย ซ้าย สวย ซ้ายอีก ขวา โอเคไป หลัง สวยฮะ หน้า ไม่ใช่ ซ้าย ไอเวรเอ้ยมันแตกอ้า คือตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงครับเนื้อเรื่องมันเกี่ยวอะไรกับ Fnaf บ้างนอกจากที่เราเห็นตัวพัพเพ็ตหรือมาริโอเนตนะครับ คือตอนนี้เราไม่รู้เลยเรารู้แค่ว่าเราเข้ามาส่องไฟฉายเล่นกันแบบจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อย่างเงี้ย ผมก็เลยงงว่าแล้วสรุปแล้วที่เราโดนล่ามาเนี่ยเราเป็นใครกัน เราไปทำอะไรให้ หรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ ก็อาจจะต้อง เล่นให้ผ่านก่อนมั้งครับ คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ฮ่าฮ่า เหมือนที่ผมบอกฮะถ้าหากผมเงียบเนี่ยไม่ใช่อะไรฮะผมกำลัง focus mode อยู่ <laughs> แล้วเกมไม่ต้องฟังเสียงด้วยเหมือนกับ Fnaf 4เลย เห็นด้วยตามันไม่พอครับมันต้องฟังเสียงด้วยฮะ เพราะว่าเสียงแม่งจะมาก่อนภาพอีก หรือบางทีภาพแม่งก็ไม่ปรากฏ โอเคฮะ สวย หลัง โอ้ยเหี้ย double ได้เฉย โอเคฮะ หลังฮะ สวยฮะ ขวา ตี 3นะครับ หวังว่าไฟฉายจะไม่ มันคืออะไร มันคืออะไร กดไฟฉายไม่ได้ เมื่อกี้ผมกดไฟฉายไม่ได้ โคตรเวรเลย สุดยอดจริงๆฮะ คือมันก็ไม่ได้บอกนะว่า ให้ผมต้องไปทำอะไร หรือว่าไฟฉายมีการพังหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้บอกผม แถมไฟฉายผมส่องไม่ได้ อันนี้มันเป็นความผิดของผมหรือความผิดของเกมวะเนี่ย เดี๋ยวหลังมา ตี 1หลังจะมา อุตส่าห์ไปถึงตี 3แล้วไฟฉายเขา เหมือนเขาจะไม่ชอบขี้หน้าผมมั้งครับ แฟลชไลท์ เนี่ยต่อ เนี่ย คือตอนเนี้ยมันยังทำได้อยู่ครับ แต่ว่าตอนตี 3ปุ๊บอะ ผมกด spacebar แล้วมันไม่ได้นะ มันไม่ได้จริงๆนะ โอเคฮะ โอเค เรียบร้อย ไม่มีปัญหา ไงต่อ นี่ นี่ What the hell คือกด spacebar แล้วมันบั๊กเหรอฮะ What เมื่อกี้ผมย้ำ spacebar เลยนะ ถ้าทุกคนได้ยินอะ โอเควิ่ง นี่เพิ่งตี 2เองนะเนี่ย หลัง โอเค โอเคฮะตะกี้จริงๆผมเบิ้ลได้นะ เอาไป วิ่ง ไงต่อ วิ่ง <laughs> อันนี้กวนโอยกันใช่ไหมเนี่ย คนเราก็เหนื่อยเป็นนะเว้ย ตี 3ครับ มา โอ้ โหเนี่ยมันบั๊กจริงด้วยฮะ เหมือนมันจะบั๊กตอนเสียงนาฬิกา ขวาครับ สวย หลัง ซ้าย หลัง สวยครับ หลัง โอเค หน้าอีก โอเคฮะ ตอนนี้ต้องถึงตีสี่ครับผม ต้องถึงตีสี่ โอเค 4แล้วครับ โอเค โอเค อันนี้ได้อยู่ หลัง ไปฮะ อีกทีหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย เกิดบ้าอะไรขึ้นของเกมนี่วะ คีย์บอร์ดผมพังหรือเปล่าหรือเกมพัง อุ้ย ต้องทุบคีย์บอร์ดเล่นครับเกมนี้ โอเค โอเค แม่งแทบกั้นหายใจ ยังจะมาอีก อุ้ย แม่งเอ่ย โอเคฮะ ใจจะหาย ตี 5แล้วครับ เหลือชั่วโมงเดียว ผมจะหลุดออกไปจากฝันร้ายนี้ ตายเถอะ ขวาครับ สวยฮะ ซ้ายอีก ชอบสินะ จ้าเอ๋ เอาวิ่งสิ เอายังอีก ยังอีก เอาวิ่งอีกที ขวา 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 โอเค แม่งหัวแม่งโผล่มาแล้วด้วย ไปเลย หลังครับ สวยครับ สวย ซ้าย ซ้ายฮะ วู้ หลังครับ โอเค เอาไปทีนึง โอเค ไป ออกไป ฮ่า นิดเดียวแท้ๆ เราจะไม่ยอมแพ้ อ๋อ
Wow, what was that?
อะไรวะ เนี่ย
That looked like the old place?
เหมือนจะเป็นสถานที่ เก่าๆ เลย
What is it trying to tell me something?
มันกำลังจะบอกอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย
Guess I'll go check it out because this is not good.
สงสัย ต้องไปดูหน่อยละ <laughs> ชอบจริงๆเลย ฉันต้องไปเช็คมันหน่อยแล้ว เพราะว่ามันไม่อ้าว อะไร แล้วทำไมไม่เห็นไปเลย แล้วทำไมเกมมันยังอยู่แบบนี้อยู่วะ เกมดี โอเค ถัดไปที่ผมนั้นจะเล่นเลยก็คือ Pediatric นะครับ หรือไปเล่นที่ห้องใต้หลังคานะครับผม แต่ผมต้องขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าในโหมดนี้เนี่ย มันเป็นโหมดที่มีบั๊กเยอะมากครับ แถมเวลาขึ้นไปตรงห้องใต้หลังคาเนี่ย frame rate มัน drop ด้วยฮะ จากเฟรม 60 เนี่ยครับ drop มันเหลืออยู่ที่ 20 ซึ่งผมก็ได้อัดคลิปไว้แล้วแหละครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะให้ทุกคนมาดูเลยนะสิครับ เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะปวดตาเหมือนกับผมนะฮะ การที่เราเล่นเกมในเฟรมน้อยๆเนี่ย มันค่อนข้างจะปวดตาเลยทีเดียว แล้วผมไม่อยากจะให้ทุกคนอ่ะต้องมาปวดตาไปพร้อมๆกับผมอย่างนั้น แต่ว่าในโหมดเนี่ยผมแอบเสียดายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่ผมเนี่ยเล่นและกรี๊ดบ่อยกว่าโหมดแรกอีกนะครับ งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ คือเดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์ตอนที่ผมโดน jump scare ในโหมดนี้มาให้ทุกคนได้ดูกัน และหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าในโหมดนี้ผมไปเจออะไรบ้าง โดยจะใช้ภาพในการอธิบายแทนการเล่นนะครับ เพราะว่า frame rate มันน้อยจริงๆนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ผมไม่เข้าใจทุกอย่างอะ ตาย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  ตาย โอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck คือผมต้องส่องไม่ให้ Golden Freddy ลงมา เดี๋ยวนะ โอเค อะไร เฟรดดี้โทษที แม่งเอ้ย เฮ้ย อะไรวะ มันดักผมแล้ว Help โอ้อะไรฉันอุตส่าห์มาไกลได้ขนาดนี้ พวกนาย โอ้อะไรของพวกนายกันวะเนี่ย โอเคฮะ อ้าว อะไรอยู่นี้ โห frame rate drop ใช่แล้วครับและนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมโดนหุ่น animatronic พวกนี้ปู้ยี่ปู้ยำและขืนใจนั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าผมเจออะไรบ้าง หลังจากที่เรา fight กับ puppet เสร็จนะครับ หรือว่า ในเกมนี้มันจะเรียกว่า The Brother นะครับผม เราจะได้เดินทางมาที่ร้านพิซซ่าที่ถูกปิดไปตั้งนานแล้วครับ แต่ตอนที่ผมอยู่ชั้นล่างเนี่ย frame rate มันยังวิ่งดีอยู่เลยนะครับ แต่พอขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเนี่ย frame rate drop ลงมาเฉยเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขา optimize มาไม่ดีหรือว่าคอมผมมันกากกันแน่ เอาเป็นว่าในห้องใต้หลังคาเนี่ย เราจะเห็นทั้งซากของเฟรดดี้ ชิก้า บอนนี่ แล้วก็ฟ็อกซี่ด้วยครับ เหมือนหุ่นแต่ละตัวเนี่ยถูกทิ้งร้างและไม่ได้ใช้งานมาตั้งนานแล้วครับผม และที่สำคัญเลยศัตรูใน map นี้มี 2 ตัวครับผม นั่นก็คือ GoldenFreddy นะครับ มันจะอยู่บน เพดานนะฮะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเรียกว่า Winter Fazbear นะครับผม แต่ GoldenFreddy กับ Fazbear มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะ และตัวต่อไปเลยที่เป็นตัวแสบที่สุดนั่นก็คือ Spring Bonnie ครับผม ซึ่งตอนที่ผมเรียกอยู่เนี่ย ผมเรียกมันว่า Spring Trap นะ เพราะว่าถ้าหากลองดูจากตัวมันแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ Spring Trap มาก ๆ เลยแหละครับ ผมเลยเผลอเรียกมันว่า Spring Trap ไป แต่ว่าใน Extra เกมนี้มันก็ได้เฉลยแล้วนะครับว่ามันคือ Winter Spring Bonnie นะครับ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าในร่างกายของมันนั้นไม่มีชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ข้างในนั้นเลย ซึ่งวิธีรับมือของ Fazbear นั้นก็ง่ายๆครับ แค่เราต้องเอาไฟฉายส่อง Fazbear ก่อนที่ Fazbear จะลงมาจากเพดานได้ครับ และ Fazbear จะไม่โจมตีเรา ส่วน Spring Bonnie นั้น เราต้องมองมันไว้ตลอดเวลาครับ ถ้าหากเราหันหนีเมื่อไหร่มันก็จะเดินเข้ามาใกล้เราตอนที่เราละสายตาจากมันนั่นเอง โดยการเล่นใน map นี้นั้นมันก็จะคล้ายๆกับการเล่นเกม Granny นะครับ ถ้าทุกคนรู้จักก็คือหาของเพื่อไปเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเลย จนกระทั่งเราไขปริศนาสำเร็จ หลังจากนั้นเครื่องปั่นไฟที่เราเปิดใช้งานไว้เนี่ยก็จะระเบิดเลยครับผม หลังจากระเบิดไฟมันก็ไหม้ห้องใต้หลังคาใช่ไหมครับ และตัวเอกเราเนี่ยก็หนีตายลงมายังชั้นล่าง ซึ่งตอนที่ลงมาชั้นล่างเนี่ย frame rate มันกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ดังนั้นผมสามารถให้ทุกคนมาดู footage ตอนที่ ผมวิ่งหนีออกจากร้านได้ก็แล้วกันนะครับ สักทีเถอะ เออ โอ้ cutscene แล้วครับ โอ้ โอ้อะ ฮะ เออวิ่งสิวะ โหต้องวิ่งเองอีก ตายเถอะ ไป ไป โอเคฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยอะไร
No, get out of the way!
ใช่แล้วครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ Final Night ภาคแรก คือสำหรับผมแล้วเนี่ย ตัวเกมมันยังไม่ได้บอกอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คนที่เราได้เล่นอยู่เนี่ย เป็นใครกันแน่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมกะจะเล่นเกม Final Night ภาค 2 ถึง 4 ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าหากใครอยากรู้เรื่องราวของแฟนเกม Fnaf เกมนี้ว่ามันจะเป็นยังไง และจะจบแบบไหน ก็มาติดตามไปพร้อมๆกับผมได้นะครับ แต่ผมก็หวังว่าภาค 2 ถึงภาค 4 นั้น บั๊กจะน้อยลงกว่านี้นะครับ แล้วก็มีการ Optimize ที่มันดีขึ้น แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย และสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Final Night 2 นะ บาย